Hi Will turn back ตอนนี้อยู่ไหนคะ
ที่สนามบินครับ
สนามบินไหน กวางโจวกวางโจวฮู้ฮู้
กวางโจว
แค่นี้แค่นี้แค่นี้
จำไม่ได้แล้ว
วิววิวรอด้วยอย่าเพิ่งไป หนูยังไม่มี ticket หนูยังไม่ได้ทุกคนยังไม่ได้ถือขึ้นไป ป้า เราต้องไปจับมันนะ คุณผู้ชมคะเครื่องเบ้อเร่อเลยค่ะ787โอ้
มันเหมือน
787ฮะ
มันเหมือน
เอาไป เหมือนอะไร โอเค
พ่อจะตอนที่เราไปลำปาง
ดูดิดูดิดูสีนั่นเนี่ย
แล้วเราขับมาที่กรุงเทพ
What do you call this one? อันนี้อะไรนะวิวเนี่ย
เทอร์โบครับ
ฮะ
ไปพัด
อู้เครื่องเบ้อเร่อเลย
แต่พวกผมเรียกว่าเทอร์โบ
ฮะ
พวกผมเรียกว่าเทอร์โบเพราะมันเร็ว
So big เอาขึ้นไปขึ้นไป เทอร์โบใช่ไหม
ใช่มันคือใบพัด
ฝนก็ตก เจ็ดอะไรนะ787ใช่ไหมเนี่ย787นะผมผู้ชม <laughs> เดี๋ยว slow อันนี้เรียกว่า โอเค787ก็เกิดมาก็ยังไม่เคยขึ้นลำใหญ่ขนาดนี้มาก่อน สุด big น้องพี่ไปจับไหม ค่อยๆจับค่อยๆจับ นี่ คุณผู้ชมคะ เครื่องบินลำเบ้อเร่อเลย China Southern นะคะทุกคน เขาไปแล้วนะ Ticket. What name? What number? Yeah, I just show him. อ่ะใช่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  มาเขามาให้หลานเขามาแล้ว
5:30 please. Nice morning.
Three people.
EDG, this way please.
Thank you.
Holland.
Hello, 你好。你好。你好，你好，OK。ทุกคนคะ ลำเบ้อเร่อเลยแต่ว่าก็333ฟังว่า 57E 57E keep going sorry 57E ฮะ อยู่หน้าต่างใช่ไหม
这个包包放
578 先放大包吧。
您先放您背的那个包。小心啊，东西都拿好。好，叔叔您测一下身，让后面旅客过一下哈。您在这里站一下。
这是我的位置。
对对对，46C。
Thank you.
好，欢迎。你好，欢迎乘机。57E and here.
Oh, thank you.
Medium
Three of them here?
57E.
Yeah, three and
D E G, these three seats.
Three of them.
Yeah.
Oh, okay. Thank you. Thank you.
Together?
Yeah.